สวัสดีเพื่อนๆของมุมเกษตรทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ แปด นะคะ พฤศจิกายนปี หกสาม นะคะ วันนี้มุมเกษตรเนี่ยจะมาพูดถึงตอนะคะ แล้วก็ การตัดตอเพื่อกราฟไม้นะคะ ตอที่เราจะใช้กราฟต้นไม้ของเราเนี่ย ก็คือจะต้องเป็นตอที่อวบนะคะ อวบแล้วก็ เนื้อแน่นนะคะ ไม่เขาเรียกว่าไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ ทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าตอของเราไม่อ่อนนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะพามาดูนะคะ การที่เราจะตัดตอมาใช้เนี่ย เราก็ต้องสังเกตดูว่า ตอของเราเนี่ยอวบอ้วนหรือยังนะคะ เดี๋ยวนะ ถ้าตอยังไม่อวบอ้วนเนี่ย เรายังไม่ควรตัดนะคะ เพราะว่าถ้าเราตัดเนี่ยบางทีกว่าเขาจะส่งส่งอาหารไปเลี้ยงหัวไม้เนี่ยจะใช้เวลานานนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะรอให้เขาอวบอ้วนก่อนแล้วเราค่อยตัดนะคะ อย่างตอนนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นตอที่เขาอวบอ้วนแล้วนะคะ สังเกตได้ยังไงก็คือเนื้อตอเขาจะหนานะคะ ก็คือเนื้อตอของเขาจะหนานะคะ แล้วก็เวลาเราบีบเนี่ยเขาจะมีเนื้อนะคะ เห็นไหม เขาจะมีเนื้อแบบนี้นะคะ อวบๆนะคะ หนาๆแบบนี้ อ่า แล้วก็ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบกับตออีก ตอหนึ่งนะคะ อย่างตอนี้ ตอนี้มีขนาดที่ใหญ่เท่าๆกันนะคะ แต่ว่าเนื้อเขาบางนะคะ บาง แล้วก็ตอยังไม่หนานะคะ เนื้อเขาบาง ตอไม่หนา เวลาเรากดแบบนี้เนี่ยเขายังอ่อนอยู่นะคะ ก็ แล้วก็อีกอย่างนึงที่เราสังเกตได้ก็คือสีเขาจะอ่อนนะคะ อ่อนมากนะคะ สีถ้าตอแก่สีเขาจะเข้มนะคะ เข้มแบบนี้นะ แล้วก็เนื้อตอเขาหนา ร่องตรงนี้จะค่อนข้างตื้นนะคะ จะตื้นๆนะคะ จะไม่เหมือนตออ่อน ตออ่อนเนี่ย ตรงร่องตรงนี้เขาจะลึกนะคะ ลึกแล้วก็เอ่อตอเขาคือกลีบตอตรงนี้เขาจะบางนะคะ ก็คือเนื้อบางนะคะ สังเกตข้างบนนี้เลยมันจะต่างกันนะคะ จะไม่อวบอิ่มนะคะ อ่ะ เห็นไหม เขาจะไม่อวบอิ่มนะคะ ถ้าเราเอาแบบนี้ไปกราฟเนี่ย กว่าเขาจะส่งอาหารมาเลี้ยงตอจนอวบ แล้วก็กว่าจะส่งหัวไม้นะคะ ก็จะเสีย ก็จะช้านะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีถ้าเขาไม่ส่งหัวไม้เนี่ย นานเข้านานเข้านะคะ หัวไม้ก็จะ เขาเรียกว่าหัวไม้ก็จะฝ่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเลือกตอที่อวบอ้วนหนาแบบนี้นะคะ พร้อมที่จะส่ง อาหารมาให้หัวไม้นะคะ แบบนี้พอเรากราฟปุ๊บ แล้วก็เขามีรากปุ๊บเนี่ย เขาจะส่ง เขาจะส่ง อาหารมาเลี้ยงหัวไม้ทันทีนะคะ ทำให้หัวไม้เติบโตทันทีนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือยิ่งถ้าเราไปปักให้เขามีรากเนี่ย เขาก็จะยิ่งส่งอาหารได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ก็อยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ อ่า ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เป็นตอที่ใหญ่มากนะคะ ก็รออีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้เนาะสำหรับตอนนี้ เพราะว่าคือเขาอวบแล้วก็จริงนะคะ แต่ว่าเราบีบแล้วเนื้อเขายังอ่อนอยู่ แต่คือถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาไปใช้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเขาก็ยังถือว่าอ่อนไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เทคนิคการทำให้ตออวบของมุมเกษตรก็คือการขลิบปลายนะคะ อย่าง อย่างตอนนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตว่าขนาดเขาได้แล้วเนี่ย เห็นไหมตอนนี้ยาวยาวมากแล้วนะคะ มุมเกษตรก็จะทำการขลิบปลายตรงนี้นะคะ ขลิบปลายตรงนี้เลยนะคะ ขลิบไม่ให้ ไม่ให้ยอดเขาเดินนะคะ จะทำให้ ต้นเนี่ยเขาส่งอาหารมาเลี้ยงลำต้นให้อวบอ้วนนะคะ อย่างตรงนี้มุมเกษตรก็ถึงแม้ว่า ยอดเขายังเดินต่อได้นะคะ แต่ว่าขนาดได้แล้วมุมเกษตรก็จะทำการขลิบปลายตรงนี้นะคะ อย่างพวกนี้ก็มุมเกษตรทำการขลิบปลายหมดเลยนะคะ ทำให้ เขาส่งอาหารมาให้ลำต้นนะคะ ลำต้นถึงจะอวบอ้วนได้เนาะ พวกนี้นะคะ เขาแก่แล้วก็จริงแต่ยังไม่อวบอ้วน มุมเกษตรก็จะจัดการขลิบปลายเขาให้เรียบร้อยนะคะ จะทำให้ เขา อวบอ้วนนะคะ แต่ถ้าเราไม่ขลิบปลายเนี่ย เวลาที่เขาส่งไปให้ยอดก็คือไอ้ลำต้นตรงนี้เขายังไม่อวบเท่าไหร่ เขาก็แตกยอดใหม่แล้วนะคะ กว่าที่เขาจะอวบนะคะ เขาก็แก่แล้วนะคะ อย่างพวกนี้นะ อย่างพวกนี้เห็นไหม เขายังไม่อวบเขาก็แตกยอดนะคะ เพราะฉะนั้น กว่าเขาจะอวบเขาก็แก่แล้ว เพราะฉะนั้นจะใช้ไม่ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆที่ต้องการที่จะให้เขาอวบก็ควรที่จะขลิบยอดนะ แต่สำหรับต้นนี้เนี่ยมุมเกษตรจะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์นะคะ เพราะว่าเขา สวยนะคะ สวยแต่ว่าเขามีขนาดที่ค่อนข้างสั้นนะคะ มุมเกษตรตั้งใจว่าจะใช้เป็นแม่พันธุ์ ถ้าเราใช้เป็นแม่พันธุ์ก็ไม่ต้องขลิบยอดนะคะ เราก็ปล่อยให้เขา แตกต้นใหม่ออกมาเลยนะคะ หรือว่าบางทีเรารอให้ต้นใหม่ของเขาโตแล้วเราใช้ต้นใหม่กราฟ แล้วก็ตรงนี้เราใช้ในการเขาเรียกว่าเป็นแม่พันธุ์ก็ได้เนาะ แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า ตรงนี้มุมเกษตรก็จะขลิบยอดนะคะ ขนาดเขาได้แล้วเราก็ทำการขลิบยอดเขาไปเลยนะคะ ขลิบไปเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาอวบอ้วนนะคะ ก็วันนี้ก็จะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู เลือกตอนะคะ ที่เราจะใช้กราฟแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็แถมด้วยเทคนิคการทำให้ ตอของเราอวบอ้วนให้เพื่อนๆไปด้วยนะคะ เทคนิคหนึ่งนะคะ อย่างพวกนี้นะคะ ทำการขลิบยอดให้เรียบร้อยเนาะ ที่จริงตอนนี้สามารถใช้ได้แล้วนะ เพราะว่าเขาอวบแล้วก็ยอดเขาเดินเดินได้ แค่นิดเดียวนะคะ ที่จริงมุมเกษตรขลิบไว้แล้วแหละ เพียงแต่ว่า ยังเหลือเนื้อตรงนี้นิดนึงนะคะ เขายังเดินต่อได้เพิ่งจะหักออก แต่ว่าจริงๆต้นนี้สามารถใช้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเนื้อตอเขาอวบแล้วนะคะ พวกนี้มุมเกษตรก็ขลิบไว้นะคะ ต้นนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะ แต่ว่าเนื้อเขายังนิ่มนิดนึงนะคะ ที่จริงใช้ได้แล้ว แต่เพื่อนๆที่ มีตอสำรองก็รออีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะคะ ให้เขาอวบอ้วนแล้วก็เนื้อแข็งกว่านี้นะคะ อ่า ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ แต่ถ้าจะ รอก็รออีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ เนื้อเขาจะอวบกว่านี้นะคะ แบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย คือถ้าถ้าเราจะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ เราก็ไม่ต้องไปขลิบเขานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราจะใช้เป็นตอกราฟนะคะ เราควรที่จะขลิบเขาออกนะคะ ขลิบออกเนาะ ขลิบเขาออกเพื่อที่จะให้เขา อวบอ้วนนะคะ เพราะว่าเขายังไม่อวบเท่าไหร่ เขาก็ แตกยอดใหม่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะขลิบเขาเนาะ พวกนี้ยังพอขลิบได้อยู่นะ ต้นนี้ยังขลิบได้อยู่นะ ถ้ามีขนาดแค่นี้ก็สามารถขลิบได้นะ แต่ถ้าไม่ขลิบก็คือเราก็รอให้เขา ถ้าเรารู้สึกเสียดายอะไรอย่างเงี้ย เราก็รอให้เขาแตกต้นใหม่ แล้วก็เรา เอ่อ เอายอดใหม่ของเขาเนี่ยไปใช้กราฟส่วนท่อนล่างเราก็เอาไว้ทำแม่พันธุ์ก็ได้นะคะ แล้วก็ทีนี้มุมเกษตรจะมาพูดเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ขลิบยอดเนี่ยต้นเขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อย่าง อย่างตอนนี้ของมุมเกษตรเนี่ยมุมเกษตรไม่ได้มาขลิบยอดเขานะคะ เขาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมเขาสูงมากนะคะ สูงจนมุมเกษตรต้องมาขลิบเขา เพราะว่าถ้าเราไม่ขลิบเนี่ยเขาก็จะสูงเรื่อยๆนะคะ เราก็จะแบบเสียเวลาในการรอนะคะ เพราะว่าถ้าเราขลิบเขาแล้วพอเขาอวบอ้วนเนี่ย เราก็แค่ตัดเขาไปใช้งานหรือว่าไปปลูก แล้วก็ต้นแม่เขาจะได้แตกหน่อใหม่ขึ้นมาเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ขลิบเนี่ยเขาก็จะยืดยาวแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ แบบนี้เนี่ยสามารถขายได้เพียงแต่ว่า ถ้าขายแพงก็ไม่มี ก็มีหาคนซื้อยากนะคะ ถ้าเราจะเอามากราฟเองก็ ก็ถ้าในมุมมองของมุมเกษตรก็คือไม่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะว่า มีขนาดที่ยาวเกินไปเนาะ เวลาเราจะส่ง คือเวลาลูกค้าซื้ออะ เราจะส่งก็ส่งค่อนข้าง ส่งลำบากเนาะ ส่งยุ่งยาก แล้วก็ทีนี้ถ้าเราจะขายแพงก็ขายยากอีก เพราะฉะนั้นเราก็ควรเลือกที่จะทำตอให้มีขนาดที่พอดีพอดีนะคะ พอดีแล้วเขาก็มีข้อดีก็คือขนาดที่พอดีใช้งานง่าย แล้วก็ระยะเวลาที่เราทำตอเนี่ยจะสั้นลงด้วยเนาะ ถ้าเราไม่ปล่อยให้เขายืดยาวจน เกินไปนะคะ ตอนนี้เขา ตออ่อนนะคะ เขาหลุดเราก็ ทำการขูดแล้วก็ชำเขาไว้นะคะ ตอสามเหลี่ยมเนี่ยเป็น เป็นตอที่ติดค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะคะ อย่างพวกอ่อนๆแบบนี้ ถ้าเขาหลุดหรือว่าบางทีถ้าเขางอกออกมา ต้นละสองหน่ออะไรอย่างเงี้ย เราก็หักแล้วก็สามารถเอามาชำได้นะคะ เขาติดนะคะ เพียงแต่ว่ากว่าที่เขาจะ โตเขาก็จะช้านิดนึงเนาะ เพราะว่าเขายังอ่อนอยู่กว่าที่เขาจะหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นจนสามารถแตกแตกหน่อใหม่ได้เนี่ยก็จะใช้เวลาเยอะนิดนึงนะคะ แต่เพื่อนๆอย่าทิ้งนะ แต่ถ้าคนที่มีเยอะแล้วเนี่ย เขารู้สึกว่าเสียเวลาเขาก็อาจจะทิ้งไปนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ มีน้อยนะคะ อย่างมุมเกษตร มุมเกษตรก็จะทำการชำเขาไว้นะคะ ไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมาพูดถึงหน่อพวกนี้นะคะ หน่อที่แตกออกมาสองหน่อแบบนี้ มุมเกษตรจะทำการเลือกไว้แค่หน่อเดียวนะคะ หน่อเล็กนี้มุมเกษตรก็จะชำไว้นะคะ <coughs> เพราะว่าถ้าเอาไว้สองหน่อเนี่ยเขาจะ อืม คือเขาจะโตช้าแล้วก็จะไม่ไม่สวยอะค่ะ จะจะเล็กๆเนาะ ไม่ใหญ่เนาะ เวลาที่เขาแตกตามาสองตาแบบนี้มุมเกษตรก็จะเลือกที่จะเหลือไว้แค่ตาเดียวนะ แบบนี้นะ มุมเกษตรจะเหลือไว้แค่ตาเดียว แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะไว้สองตาก็ได้นะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าที่มุมเกษตรเหลือไว้ตาเดียวเพราะว่า อ่า เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างเนาะ มุมเกษตรก็ตัดไปหมดเลย ก็ให้ดูตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนี้เนี่ย ที่จริงเขา คือเขาแตกออกมาสองตานะคะ แล้วมุมเกษตรก็เหลือเขาไว้แบบไม่เด็ดทิ้งนะคะ ทำให้เขา เขา เขา เขาไม่โต เขาคือเขาโตช้า คือเขาต้องแบ่งอาหารให้กับสองหน่อพร้อมๆกันนะคะ ทำให้เขามีขนาดที่เล็กนะคะ เห็นไหม มุมเกษตรเพิ่งอาทิตย์ก่อนมุมเกษตรเพิ่มเพิ่งจะตัดไปหน่อหนึ่งนะคะ เขามีขนาดเท่าๆกันนะคะ คือเขาจะมีขนาดที่เล็กเนาะ แล้วก็ขายก็ไม่ได้ราคานะคะ แล้วก็ ทีนี้เรามาเทียบกับตอไหนดี อย่างตอนนี้ ตอนนี้เนาะ มุมเกษตรตัดให้เขาเหลือแค่ หน่อเดียวนะคะ เขาจะมีขนาดที่ใหญ่แบบนี้ เวลาขายเราก็ได้ราคานะคะ เวลาใช้ก็มีคุณภาพนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าให้มุมเกษตรเลือกก็คือมุมเกษตรจะเลือกไว้แค่หน่อเดียวนะคะ แต่เพื่อนๆที่จะเลี้ยงสองหน่อก็ได้นะ เลี้ยงสองหน่อก็ได้เพียงแต่ว่า เขาจะโตช้านิดนึง แล้วก็มีขนาดที่เล็กนะคะ อ่ะ นี่ไง เห็นไหม นี่ไง เห็นไหมคะ ต้นแม่เขามีขนาดที่ใหญ่นะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเขาแตกมาสองหน่อ แล้วมุมเกษตรก็เอาเขาไว้ทั้งสองหน่อนะคะ ทำให้เขา เอ่อ มีขนาดที่เล็กนะคะ ก็ไม่ได้ขนาดที่มุมเกษตรจะใช้นะคะ มุมเกษตรก็เลยต้องพยายามมาคลิปนะคะ คลิปเอาอีกหน่อหนึ่งทิ้งนะคะ เหลือไว้แค่หน่อเดียวนะคะ เห็นต้นนี้ไหม ต้นแม่ต้นนี้นะคะ มุมเกษตรเหลือไว้แค่หน่อเดียวเขาก็จะโตแบบนี้นะคะ ก็จริงๆจะให้เพื่อนๆมาดูการเลือก เขาเรียกว่าเลือก คัตตัส สำหรับกราฟนะคะ ก็แถมเทคนิคการทำ หน่อให้อวบอ้วนให้เพื่อนๆไปด้วยเนาะ อันนี้มุมเกษตรก็หักไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ต้นเล็กๆมุมเกษตรก็ชำไว้นะคะ เผื่อว่าเขาจะติดนะคะ แต่เท่าที่สังเกตก็คือถ้าความชื้นถึงเขาจะติดหมดเลยนะคะ โอเค ยังไงก็ พาเพื่อนๆมาดูตอกราฟแค่นี้ก่อนนะคะ ที่จริงอยากจะพาเพื่อนๆมาดูแค่ <coughs> เลือกตอที่สามารถกราฟได้ แค่นี้แหละ แต่ว่าก็ยืดยาวไป หลายๆอย่างเลยแล้วกัน <laughs> แบ่งปันข้อมูลให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่มีเทคนิคดีๆอยากแบ่งปันให้มุมเกษตรก็คอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ เอ่อ อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกมุมเกษตรนะคะ ถ้ามุมเกษตรมีโอกาสก็จะได้ทำคลิปเกี่ยวกับสิ่งที่เพื่อนๆต้องการรู้ให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ